ม่วงก็มี
เฮ็ดแล้วก็กินซั่นตัว
สายลุยเฮาบ่แม่นธรรมดาเด้
บ่แม่นหยังเด้สายลุยก็ได้ลุยทุกอย่างเด้เฮ็ดแล้วก็กินเอาแต่ตายเป็นคือกันเด้
อืม <laughs> ลุยเฮ็ดงาน
กินกะลุยคือ
อ่าร่วมด้วย
ลุยกินเอาแต่ตายเป็น
กันจ้า กินกระสมซื้อสายลุยแมันบ่
มื้อนี้ก็ถือว่า อ่าลงแขกเนาะลงแขกมา
จ้า
จ้า
ทำความสะอาดซอยพี่น้อง
กินกะลุยคือกันจ้าจ้า
จ้ะ
มาทำความสะอาดให้หัวหน้าเพิ่น
มาทำความสะอาด จ้ะ พี่น้อง มื้อนี้สิพามาทำความสะอาด เด้อพี่น้อง
ตัวน้องๆเป็นไดบ่พี่
ทีมงานสายลุยมือนี่สิมาลุยทำความสะอาด บ้านน้อยของเฮานี่แหละพี่น้อง สายลุยตุนเพิ่นมา
มามาทำความสะอาดเตรียมงาน
เอิ้น จ้ะ งานลงแขกเนาะจ้ะ อ่าทีมงานสายลุยเฮาคือเก่าล่ะพี่น้อง ช่วงนี้บ่ได้ไปเก็บเห็ด มันเห็ดบ่ออกพี่น้องก็เลย เอิ้นว่าลงแขก มาซอยงานเนาะเต็มที่นี่ทุกงานอันนี้
จ้าจ้าสวัสดีค่ะ
สายลุยน้อย
สายลุยแป้งค่ะ
สายลุยแพง
ทำความสะอาดค่ะ
จ้ะ ทำความสะอาดเอาแบบเอาจริงเอาจังได้อพี่น้องเบิงส่ง
อาดซอยหัวหน้า
ขาดเอาเลย
เอาใส่เลย อันนี้ก็สายลุยน้อม
จ้า ทำความสะอาดช่วยหัวหน้าจ้า
ไปใส่ไปด้วย งานกินงานหนักงานเบา สมกับสายลุยอยู่ได้อพี่น้อง เอิ้นว่าสายลุย ทางนี้ก็สายลุยพ่วง
ค่ะ มาเด้อค่ะ บ่บ่แม่นเป็นไปแต่เก็บเห็ดเด้อค่ะ เก็บเห็ด อย่างเดียวบ่แม่น
ทุกแนวเนาะ
เฮ็ด เฮ็ดได้เบิดลุยได้เบิดซุแนวค่ะสายลุยเฮา
ลุยทุกแนว เมื่อนี้ก็สายลุยพ่วงเพิ่นขอบคุณเพิ่นเพิ่นเป็นผู้ประสานงานให้พี่น้อง ประสานงานเอิ้นทีมงานเฮานี่แหละทีมงานสายลุย มาลุยซอยกัน มันหกหกหกพี่น้องเอ้ย หน้าบ้านก็ได้ อันนี้ก็ อันบ้านบ่ได้อยู่ดอกพี่น้อง
ไปรับแขกก็ได้จ้ะ
เอิ้นว่าบ้าน
บ้านรับแขก
บ้านรับแขกซะบ้านน้อย
บ้านไว้
บ้านน้อยๆเอาไว้ค่ะ
สังสรรค์กัน มาเล่นน้ำกันก็มาอัน
อ่าเล่นน้ำกัน ให้แม่นสมัยโบราณนี่เขาเอิ้นมาเฮียนหน่อยเนาะเฮียนหน่อยเล่นเฮียนหน่อยเอาไว้ถ้าเล่นพี่น้อง
จ้า
บ่มีคนอยู่มันก็เลยหกจักหน่อย เนี่ยประมาณนี้แหละพี่น้องมื้อนี้ว่าสิพากัน เสียหญ้า เสียหญ้าเอาออกให้เบิด ให้มันสะอาด คันหญ้าหกนี่ก็ ปัญหาหลายแนวเด้พี่น้อง
อีกเฮ็ดไม่งอจักหยังแน่แล้ว
จัก เออจักงูจักขี้เข็บแมงงอด จักยุงเนาะ
จ้ายุ่งละตัวแรกเลย
ยุงกะหลายยุงกะหลายพี่น้อง
ฝนตกมา
เดี๋ยวนี้ฝนก็งาดไปจักหน่อย ฝน ซาซาจักหน่อยกะ มาทำความสะอาด เดี๋ยวสิประมาณนี้แหละพี่น้องหญ้าอันนี้จะมันเอิ้นหญ้าอีหยังจะเป็นโพดเป็นโพพี่น้องเอ้ย
หญ้าปลาคอกบอกซื้อมัน
หญ้าหญ้าหยังฮะ
หญ้าขนหญ้าปลาคอกอันนี้จังมันหญ้าปลาคอกจ้า
ใส่ อ๋อนี่บอกอันตั๊กแตนกิน
จ้านี่ตั๊กแตนมักจ้า
อืมหญ้าปากคอกพี่น้อง อันตั๊กช่วงนี้ก็คนก็เลี้ยงตั๊กแตนหลายหลายพี่น้อง แต่ว่าหญ้าก็เฮาก็ยั่งอยู่เพิ่นก็บ่มาเอาให้แน่เนาะ
เอาไปอ้อยมันยังกินง่ายมันจังเลี้ยงจังเอาถิ่มง่าย
มันจังเอาง่ายใบอ้อยเนาะ
จังเหี่ยนง่าย
มันเก็บมันเหี่ยนง่ายคันหญ้าจังสี่ก็กลัวสิพ่อ
งาจังที่มันกัดเขาหลอกนี่
กลัวสิเอาพ่อ
เอาไว้พร้อมตัวย่ามอย
แหละ
อืม
ตั๊กแตนกิน อืม ข้าวเดี๋ยวมันเหี่ยวไหมพี่น้องว่า
หญ้านี่บ่
จ้า
แต่ว่าอ้อยนี่มันอยู่ทนแม่นบ่ใบอ้อย
มันเหี่ยวมันกินมันเบิดมันเหี่ยวมันเลยเป็นตั๊กแตนที่บ่กินได้บ่มันเหี่ยว
นี่หญ้าปากคอกเพิ่นนะพี่น้อง
บ่สูอ้อย
เป็นอาหารตั๊กแตน อัน ซุ่มหญ้าจังสี่ส่วนมากก็สิไปเลี้ยงตั๊กแตนน้อยซะก่อนเนาะ
จ้า
ตั๊กแตนน้อย
แสนหน่อยจ้า
ตั๊กแตนใหญ่นี่สิบ่ปานใด พุ่นมาแล้วรถพุ่มพวงเฮาพี่น้องเอ้ยพุ่นพุ่น
เจ้าได้มันจังบอก
เอา
มาเพิ่มอีกแล้วพี่น้องสายลุยพัตมาผู้หนึ่ง
ฮอกก็มาค่ะฮอกก็มาเที่ยสิแล้วภารกิจโอ้ย
อันนี้ สายลุยดาว คนสวยเลยมาสวยก็มู
ยากน้ำ จ้า ยากน้ำลูกนอกคอกกับยากน้ำลูกในคอก
เออลูกในคอกคือ
ไม่ยากดอก ลูกในคอกก็คือลูกบังเกิดเกล้า
ตั๊กแตน
ลูกนอกคอกก็คือลูกตั๊กแตนอยู่นอกคอก
โอ้
ในคอก
ในเฮีย
ใน
ว่า
นก็ในคอก
ลูกนอกคอกกับลูกในคอก
ว่ามันลูกในคอกเป็นตั๊กแตนที่สะดอกมันอยู่ในคอก
นอกคอกนอกคอกคือตั๊กแตนในคอก ก็ให้อยู่ในคอก
เออก็ให้อยู่ในคอก
ให้อยู่ในคอกไม่ไปใส่
จ้า อ่ะเฮ็ดไปได้สักระยะหนึ่งแล้วพี่น้องนี่
เอาขอบคุณค่ะอ่ะ โอเค
ประมาณนี้กำลังสีเริ่ม
จ้า
คุณบ่เอาบ่แขกรับเชิญนี่หลี
แปลนแล้ว จ้าเอาเลย
ผู้นี้แหม่
ฮะ โอ้ ผีเสื้อใหญ่ตัวนั้น
ผู้ซื้อว่าน้อมมันสิบ่ได้ซ่อมดอกเนาะ
จ้า นี่พี่น้อง ทีมงานเฮา
บ่ได้ซ่อม
ทีมงานสายลุยเต็มที่พี่น้อง
ผู้ซื้อว่าแพงสิบ่ได้ซ่อมดอก
มาซอยงาน
ผู้บ่ซ่อมน่ะมันละลักใน
มื้อนี้ก็แดดแดดพี่น้อง แดดโพแดดโพ
ซ่อมแล้วมันแห้งลักในดี
เสียหญ้าน้ำแน่ แล้วก็ตัดต้นไม้ที่ ต้นแค่มันใหญ่ไว้พี่น้อง
ข่อยบ่ทีจักเที่ยข่อยสั่ง
ที่พันที่บ่หลายที่หน่อยๆ บ้านน้อยพี่น้องที่หน่อยๆบ้านน้อยก็เลย บ่อยากปลูกต้นไม้ใหญ่ปานใด
แจ้งไผ
ปลูกเฉพาะพืชผักสวนครัวนิดๆหน่อยๆพี่น้อง พ่อได้
ปานนั้นเพิ่นสิแต่งให้เลยบ่
กินปลูกข่าปลูกตะไคร้ปลูก ใบกะเพราอันนั้นก็งามเลยพี่น้อง ผักกระแยง ใบเตย ใบเตยก็ตัด อัน เอาออกจักหน่อยมันก่อใหญ่โพด
มึงนะมักหาหน่อยเลยบ่
ที่เฮามันหน่อยพี่น้อง ปลูกแต่อันมันจำเป็นปลูกข่าปลูกตะไคร้
มีดหัวหน้าเข้าเขา
จ้า มีดอันฝนใหม่ๆอยู่ อันนี้ก็บ่แม่นว่าอายุหลายได้นี่อันต้นแค่นี่ สองปีนึงได้ตุน
จ้ามันย่ามไว้
ปีกว่าๆเออมันงามไหม
เฮาต้องคันสิฮ้อนไว้ให้มันเตี้ยเฮาต้องฮ้อนแต่มันน้อยๆฮ้อนไว้กะว่าเฮาได้กินก็จังต้นผงคือรสนี่แหม่จ้า
จ้า ฮ้อนไว้เรื่อยๆ จ้า ตุนมันบ่แม่นมันมีอันแมงอยู่บ่ล่ะ
จ้ามันมีแมงจ่อแล้วแม่เฮาบ่ปั้นมันก็ตายจ้า แมงนี่นี่นี่หูมันกะว่าเบิ่งนี่มีโตพร้อมหลักฐานนี่
อืม ฟันฟันเบิ่งกันน่ะตุน
นี่โตมันจ้า
ฟันมึงกันน่ะ
เบิ่งเด้อ
อันนี้ เขาเอิ้นว่าแมงกอกได้เนาะ
นี่ นี่จ้าแมงกอกไงจ้านี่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 
โอ
ก่อยไปใส่ไม่ใหญ่เพิ่นเด้อ
้
นี่จ้ามันออกเป็นโตแล้วจ้านี่เดี๋ยวแต่
นั่น
โอ้
อัน
ออกไปแล้วพี่น้องมันแก่แล้ว
คุณจ้า นั่น
อืม นี่แหละตัวเฮ็ดให้มันอยู่
เดี๋ยวมันก็ตายจ้ามันจะเป็นหูอ้อมต้นไปนี่จ้าหูหนึ่งจ้า
ให้เป็นผัวในคอกเด้ออย่าเป็นผัวนอกคอก
อืม
นี่จ้า อืม
เนื้อจ้างเอาหรือบ่จ้างสี่สิบ
<laughs> เห็นจ้า
ก็เห็นหมดกันยังแลก
เห็นเฮาบ่ฟันมันก็ตายจ้า
เอามันออกแล้วเนาะ
มันออกแล้วมันก็ติจอมันสิมีลูกมันไข่ไว้แล้วมันก็ติจอไปอีกค่ะ
ย่านเขาหนี
ควรเอาหม
จักหน่อยลูกมั
จน
ู
นก็สิใหญ่ขึ้นมา
แมน
เอายายเพิ่น
ต้นกอก
จนว่าโตนี่ตาย
ก่อนขยะไว้
อันแม่งกอกพี่น้องแต่ว่าอันนี้เป็นต้นแค่
ต้นนั้นนี่ตาย
เอี่ยง
ก็มาที่นี่อัน
นี่แต่ผมชื่อรถจังได
อันหญ้าที่เฮาเสียออกนี่หญ้าที่เฮาเสียออกนี่พี่น้อง ก็สิขนไปให้งัว นี่
เอาไปหยังให้งัวบ่
นาพิษ เป็นผู้ขนไปให้งัว
หมอนเอาออกซะ
อืมม่อนบ่กินบ่บ้า
อัน
มันบ่เป็นม่อน
ควายเพิ่นอันนี้ควายเพิ่นออกลูกไปใหม่
มันสิผิดกรรมบ่
<laughs>
อันนี้ว่าเสียไปให้งัวให้ควายใส่
ฟันบ่
ต้นแค่บ่จ้าฟันอยู่ตุน
ให้มันปง
อันนั้นกะลิได้เลยจ้าต้นนั้น ต้นบักตองกะลิจักหน่อย
ฮะ
อีส้มผู้ว่าดอกคอกบ่
โอ้จักเหลียวค่อยไปแค่นาพระนา
น้อยแม่
สี่เป็นดอลลาร์
ที่แรกก็สิปลูกกันต้นแค่อยู่หม่องหันว่าสิให้มันเป็นพี่เลี้ยงต้นทุเรียนแม่ตุน
ว่ามันสิงำต้นทุเรียน
อันเพราะว่าบ่เด้ทุเรียนมันบ่งำเด้เพราะว่าเขาว่ามันต้องมีพี่เลี้ยงนะจ้ะ
บามันใหญ่เกินแล้ว
แมนเออมันค่ะมันใหญ่แล้วเฮาก็เอาออก
มันบ่ได้เป็นพี่เลี้ยงแดดมาก
เออ
มองมันมีน้ำ
เป็นพี่เลี้ยงมันมา
มันอันให้มันเป็นพี่เลี้ยงอัน ต้นนี่ก็ให้เป็นพี่เลี้ยงได้ตะกี้ บานพี่เลี้ยงยั่ง ต้นทุเรียนตาย
ลูกเลี้ยงตาย
จ้ะ
เอาเอาหอบไปได้ปะ
ตุนเจ้าคือว่าเอาอัน
ฟัง
อันนั้นแม่บานบานนี่ยังก็บานดำดำแม่นตุนนี่แม่เจ้าว่าสิเอานี่แม่นี่แม่
โอ้
บอลม่วง
ก้นไว้ในไม่หยังบอนดำตุน
อยู่เฮียนคอยบักหลายก็สิเอารถบ่
ตุน ก้นเป็นเบ้าไว้ในไม่หยังตุนเจ้าไว้ถ้าไปปลูกน้ำหยังนั่น
เบ้าอีหยังบ่หาแต่เบ้ามันก็ติด
เอาคนกระดาษพี่ดาวคนปากแน่
เอาไว้นี่ล่ะบ่ต้องโกนยามสิเอาจังดึงเอา
เออเออ
สิเหี่ยว
เคียง
อืม
บ่เคียงบ่เคียงบ่สิเคียงอีหยังเดี๋ยวสิเฮ็ดออกดอก
ทิมโลด
มันใบไง
ให้ไปทิมโลดไปไม่ต้องให้มันกินดอก
อันใด
จะเอาใจมันจะไปกินขึ้น
เอาไปทิ้ง
ห่วย
งาไหม
เอาไว้ต่างหากนั่น
บ่เอาหญ้าบ่
บ่ยายจะเพิ่งเอา เอายาวนี่ไปทิมซะก่อนหมูอันไหนเพิ่นบ่เอา
โอ้ หามึงก็เป็นสอง
เออไปมา
สองงาน
เป็นสองงานบ่
เอาไปกินเพื่อเงาไหมห้อง
เอามีหมองทิมกันหน้าเฮาล่ะไป
เออเพราะว่าสิได้เผา
โอ้ จะไปทิ้ง
พ่อแม่น่ะหนูตัดต้นไม้มันเลี้ยงเงาสิเผาเงามันแหม
นะพี่
อ๋อ
เจ้าบ่ฟันแน่เป็นต้นใหญ่เลยขอยย่านขอยแห้งเบิดว่ะ
กูห้อย
ทันอยู่บ่
โอ้ยแพงแห้งไว้อีกต่างหาก
ขอยพร้อมแห้งได้เดียว
ลุยตุน
ถ้าคอยก็ ถ้าคอยก็บ่
เดี๋ยวสิไปฟันให้ดอกไว้หั่นนะ
ฟัง เพิ่นเอาไว้บ่บ่เอาไว้เอาเอาขึ้นรถให้หมดเลย
บ่
บ่เอา
เอาไว้เฮ็ดหยัง
มีแต่สิเอาไว้แต่ทิมมันมีแต่สิเผาแหล้วนะพิษกันเจ้าเอาไปทิมให้ก็
ก็สิเอาเฮาสิเอาไปถิ่มเทศบาลบ่เจ้า
ขอบ โอ้
นายกอยู่นี่แหมว่าซั่น
<laughs> เอาจังสันเลยวะ
ต้นไม้เฮียนเพิ่นเด้นี่ว่าซั่น
เอา เอาไปประจานเลยวะ
ว่าง ของนั่น
ของนั้นอยู่รถเขามาโอ้เจ้าหอมเนี่ยเพิ่นเมื่อยแล้ว
ว่าแม่นดอกเพิ่นเห็นหลายเพิ่นหัวสมองนั่นน่ะ
อ่า
สมองมันเป็นได เพิ่นเห็นหน่อยเพิ่นหอบอยู่
อ่า
ขับรถ
เฮ็ดจังไหนมีผู้ชายผู้เดียวเนาะ พ่อได้
ยายหลีไม่อันนี้เอาไว้เฮี้ยงกระแพงบ่
จ้าจ้าแม่นถูกต้องเลย
แอบแอบ
อันใด
จะว่าผมว่ามื้อนี้ไปเอาเขาหมดนั่นน่ะ
นั่นเฮากระทิมไว้เลาะๆข้างๆกำแพงล่ะ
เอาไปไว้ข้างหลังหมดแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า
ของหลวงเลยมาฝาก
ของหลวงก็จะเอาไปเฮี้ยงไปพุ่นละ
เออเอาไปวางไว้ข้างหลังนะเพราะว่าบ่เคียง
สิลักขายให้นายกเดือดร้อนบ่นี้
เออ
โอ้ยเขาบ่ซื้อ
เขามาฝากไว้
เขาบ่ซื้อดอก
เขาเอิ้นนี่ยังแหละเขาเอิ้นนั่นแบบเนาะ
ที่ไปเอาครับ
แบบ
ไปพี่รับเจ้ามาไปจังใส่ได้หลาย
เนาะที่เดียวมันจบ
โอ้ ตายละบาน
มันมันเดือดร้อนผมหลายเที่ยว กินแล้วพี่ครับ
จากงานน้อยๆกลายเป็นงานใหญ่สิไปเอารถใหญ่มาที่บ้านพี่น้องเอ้ย
พวงจะไปส่งข่อยที่ล่ะ
นาพิษ
เอามอไซค์ไปจอดไปเฮียนเลย ย่ามเจ้าแล้วเจ้าเอามอไซค์
เดี๋ยวกินน้ำจะค่ำก่อน
เป็นไดบัน จ้าโอ้ยละวันเสือบน้ำนาพิษอยู่พ่วงเอาสปอนเซอร์ให้เพิ่นกินเนี่ยพ่วง ลุยดาวกินน้ำเด้อ อันยายเน่า โอ้ยเพิ่นบ่ได้ยินเด้อบันบอกเพิ่นกินน้ำเนี่ยพ่วง
ไปภาษาไป
<laughs> บอกเพิ่นกินน้ำเนี่ย
ที่บ่
ฮะ
ไปน้องพอกจะข้าวซื้อแนวใส่
<laughs> เพิ่นบ่ได้ยิน กินน้ำดาวกินน้ำซะก่อนเด้อ นะจ้า ทางพี่ก็สิมีบริการน้ำเด้อพี่น้อง คันคันเมื่อยกับพักซะก่อนเด้อลุยน้อม นี่มาทางนี้ก็เฮาก็สิมีบริการ
มาเด้อซุ่มนี่จักความได้กันเมียเขาโฮมเด้
มีบริการน้ำเด้อพี่น้องนี่จ้ะเจ้าบ่ต้องถอดรองเท้าเด้อ
จ้า
มึงเจ้าใส่รองเท้าได้ตามสบายเด้อเพราะว่า
จ้า
เฮาบ่ได้ทันได้ถูตุน นี่ แนวนี่เฮาพี่น้องอยากให้เบิ่งอันนี้สันเด้นี่
ตัวใหญ่งัวกัน
อยากอยากพามาเบิ่งอันนี้สันเด้นี่พี่น้อง อันนี้ฝีมือเด็กน้อยนักเรียนบ้านสะอาดหน้าดีเด้อพี่น้อง เพิ่นสิเป็นตัวแทนไปแข่งระดับประเทศ ชนะระดับเขต
ดีใจนำเนาะจ้า
หมู่บ้าน จ้ะคู่เพิ่นคู่เพิ่นมาฉลองอยู่นี่พี่น้องเมื่อคืน ก็เลย จ้ะ นี่เด้อพี่น้องเอ้ยกินน้ำก่อนหิวน้ำคือกัน เหงื่อออกเขาต้องกินสปอนเซอร์เด้อพี่น้อง เขาต้องกินสปอนเซอร์ อันนี้เป็น หนึ่งมักอื้อ
ไปพี่พี่ไปพักที่บ้านที่น้องซะก่อนจ้า
หนึ่งมั่นมั่นเทศ พี่น้อง จ้ะ อันนี้น้ำแข็ง
ไม่พักแน่ อาจจะว่าบ่พักโอ้ยเนาะ
จ้ะ จ้ามาพักซะก่อน
มาพักเด้อ
เหงื่อออกมากินสปอนเซอร์ซะก่อน เหงื่อออกมากินสปอนเซอร์กันเด้อ โอ้ยมีดข่อย
นี่บ่ย่านผัวมัน
แม่นถูกต้อง มีดบยานผัวว่าสันพี่น้อง <laughs> สายลุยว่า มีดข่อยข่อยข่อยเอ็นฝนเองเด้นั่น
เอาจะว่าหนูอ๋อหนูฟันแล้วนะว่าป๊าดมีดหัวหน้าคือเขาค่ะแต่ว่า
เออ มีดข่อยฝนเองเด้นั่น ซ้ำผัวเนี่ยเขาบ่ให้ฝนดอกมีด ฝนบ่เป็น อืม มีตั้งแต่เมียนี่แหละเป็นผู้ จัดการ เรื่องมีดเรื่องหยังเขาแห่งสิย่านแต่มีดเขาแล้วเนาะ
จ้า
ซุ่มผู้ชาย <laughs> เว้าเล่นซื่อๆเด้อพี่น้อง เออ เนี่ยคอยเปลี่ยนไปแล้ว ข้าวเดียวก็สิแล้วดีบ่ดีสิ จักหน่อยก็แล้วหลายคน สามัคคีกันเสร็จแล้วพี่น้องเอาสิเอามาทางใดบันซอยดาว
เดี๋ยวไป
ลุยดาวเจ้าสิเอาไปทางใด บอกเพิ่นเนี่ยบอกเพิ่นเนี่ย
ออกมา
ส่งสัญญาณให้เพิ่นเนี่ยเพิ่นน่ะเพิ่นหูบ่ดีสันเด้พี่น้องต้นไม้สิล้มมาเพิ่นบ้านหูจักอยู่
ออกมา
เอาลงมาเลยเอาลงมาเลย ดาวเจ้าอย่าให้มันถือต้นทุเรียนข่อยเด้อดาวเอ้ย
ตายแล้วบ่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเร็วเร็วพี่น้อยออก
น้อยอย่าอย่าให้มันหักไปทางเฮียนเพิ่นเด้อ โอ้ยอย่าเอาไป
ใส่นี่
อย่าให้มันไป
มาโยมาโย
สู่ลมได้บ่
โอ้ยตาย เอามาเมียเอามาเมีย
โยมาทางผิด
เออเอามาทางพี่ เอามาหักทางทีเฮาพี่อย่าไปหักเฮียนเขาเจ้า
มันบ่หักลงเด้อบ่บ่ฟันลัดทางนั้นมันบ่หักเด้
น้องเพิ่นไปบักทาง
เอาเอาบักจกอันไปดึงในพวง เอาบักเอาบักจกกอข้างบนแม่ เอาแล้วบ้านพี่น้องมันสิ
บ่ต้องเอามีดหั่นทางนั้นเท่ากันนั่นมันค้ำอยู่นั่นมันหัก
บ่แม่นมัน ไปแล้ว
มัน เออเอา
ผู้หนึงผู้หนึงสิฟัน เอามีดมามีด
เอาเอาบักจกกอไว้ซะก่อนตุน
เสียงไผเป็นหยัง
นี่มันสิมาอยู่นี่เห็นบ่
เออฟันทางนั้นเท่ากันมันยังสิลง
ตุนเจ้า ตุนมันสิลงเจ้าเด้ตุน
นั่นมันบ่ลงเด้มันค้ำมันนั่น
มีแต่ผู้ยิ่งพร้อมพี่น้องเอ้ยลบลบลบ
เออ
โอ้ยบักทุเรียนข่อย
ต้นบักทั่วเลี้ยนบ่
ก็น่ะเกี่ยวยืมไปข้าวนี่
บาดเสียวบ่ถือ หักงาหนึ่งเลย
จ้างหัวมันเถอะ
<laughs>
ออกอยู่บ่ได้บ่สร้างเลยฮะ
อ่าลงมาได้
เอา พี่ลุ่มเขาบ่ฟันบักข้างพี่ซะก่อน
จ้า
จ้าบักข้างพี่นิดหน่อยแล้วจังบักข้างนั่นหลาย
เอาไว้สูงจักหน่อยเนี่ย ลุยดาวขึ้นอีกเนี่ยไม่ยัง
บ่ต้องบักทางนั้นบักทางพุ่นซะก่อนจังมาบักทางสี่มันจังสิหักลงมา
อ่า บ้านนี้เป็นต้น
บักข้างนี่จักหน่อยแล้วจังบักข้างพุ่นหลาย
ต้นมะรุ่มได้บ้านพี่น้อง
เอาล่าออกไปมัน
เสียให้มันมาทางพี่อีกคือเก่า ต้นผักอีหุ่มอีกได้บ้านพี่น้อง
เด้อยาวขาไปเด้อ
ซอยรวมแรงรวมใจสามัคคีกันดีดีได้พี่น้อง สายลุย เลยเลยบึ้ม อืม
สถานถวยซ้ำ
จ้า ตามสภาพมันเบิดอายุไปละ
เอาใส่หอบ น้อยถึงก้อนได้น้อย
เก่งพี่ดอกยังให้เป็นลูก
ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง แดดเริ่มแดดแล้ว
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะจ้า
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ยังมาเฮ็ด
ใกล้สิเรียบร้อยแล้วใกล้สะอาดแล้ว
บอกไปว่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ยังมาเฮ็ด
อ่า
ให้พอหน่อยเด้อเป็นเจ้ามือมือนี้
เฮ็ดดีกว่าเขาบอก
<laughs>
พอหน่อยได้ก็หูที่
เอิ้นเอิ้นมาเป็นเจ้ามือมันบ่
ขึ้นสายเลยบ่ได้เก่งแต่เก็บเห็ดเด้
อืม
แม่นเก่งซุแนว ว้ายบ่แม่นบ่แม่นเก่งเบิด
ทีมงานคุณภาพบ่แม่นทีมงาน
สิมาเล่นเตได้ดี
ธรรมดาเด้นี่พี่น้องเอ้ย
คุณภาพกินลำคนดอก
สู่งาน แบบ บ่มีถอยทุกงาน
ฟังฟังเอายาก่อนนั้นนี่ไว้กิน
สาธิตวางสิขึ้นเหลียวมาเบิ่งข่อยเถอะว่า
บอก
พาดเฮาอยู่ไสเนาะ
เพิ่นก็จิรู้ว่าว่าให้ผู้ใด
เอาแม่นผู้ใดคือเหลียวเบิ่งเฮาใส่ชุดคือเป็นมาตรฐานงานมาเฮาแท้ นะ
เอ้าเดี๋ยวเบิ่งก็สร้างแล้ว
คือจังอันแต่งชุดว่ามันสิมาซอยเฮานะตุน
โอ้พระเจ้ามาจนา
บ่ ว่าเป็นทีมงานเฮา
แบบละลายเด้อปัน
ค่ะมันคนละนี่เด้อ
พี่น้องสะอาดแล้วได้
ต่างคนต่าง
ก็
บาทนี่
บ่ถือ
สิซอยกันตัวกันบ่แซ่บ
ปากกันแบบไหนเนาะ
ไปขายได้สิไปขายได้
มื้อเช้าหกหกพี่น้อง
แซ่บอยู่
มาตอนนี้ก็ เป็นจังไดร้อยเปอร์เซ็นต์ไปนี่การทำความสะอาดของเฮา
โอ้ยเกินร้อย
เกินร้อยพี่น้อง
จ้าเกินร้อย
จ้ะ
พันสายลุยลงใสนี่เกี่ยงตับ
เกี่ยงตับ
แมงบง
สะอาดสะอ้านแล้วพี่น้อง
อืมเกี่ยงตับ
เฮ็ดแบบสะอาดเลยข้าวเดียว
แค่เดียวแค่เดียว
ลุยข้าวเดียวพี่น้องสายลุย
ร่วมด้วยช่วยกันสายลุยนี่ ฟังจะซื้อรถ
แดดปานใดก็บ่ได้ย่านพี่น้องเอ้ย
บ่ได้สายลุยนี่บ่
อันนี้เป็น
บ่เป็นคุณนาง
บ้าน ฮะ
สายลุยบ่ได้เป็นคุณนางบ่ได้เป็นคุณนาย
โอ้สาย
ไม่กลัวแดดไม่กลัวฝน
สู่ทุกงาน
จ้า
เออสู่ทุกงานพี่น้อง สายลุยเฮา จ้ะ เนี่ย
โดนเบิ่งผู้นี้เป็นหยังขึ้นหนาวคักว่าซั่น
สู่งานเด้
เดี๋ยว
มื้ออื่นสิไปตัดอีกก็ค่อยสิให้เจ้าสามร้อยว่าให้ยายนางเนี่ย
เรียบร้อยแล้วพี่น้องทำความสะอาด
ของใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเขากลาง
แล้วมานั่งพักผ่อน
โอ้สมพ่อเพิ่นเออหาหาเอิ้นหมู่ว่า
เรียบร้อยแล้ว
ค่อยสิให้เจ้าสามร้อย
สะอาดสะอ้านแล้ว
เหลือนั่น
มานั่งพักกินน้ำกินในกันบัน
แสดงว่าซื้อน้ำยานางสามร้อย
เออยายนั่งเอาเขาวัด
อืม
แล้วไปซื้อแนวเป็นพระ
เอาฉะนั้นสิเอิ้นไปหยังสิเอิ้นมอเตอร์ไซค์ไปหยังซั่นเขาเจ้าเหมา
ทีมงานคุณภาพของเฮา ทีมงานคุณภาพของเฮา เรียบร้อย
จ้า
นั่งพักจะข้าว
จ้า
พักกินบักอือบัก
จ้า
แห้งบ่ทันได้เบิดนะจ้า
เรียบร้อย
อาหารว่างค่ะ
แห้งบ่ทันได้เบิดเลย
แห้งยังยังอยู่ว่าเสียว
จ้า ยังสิ
ว่าสิเฮ็ดต่ออยู่แต่ว่าเด็ดคักขนาดพี่น้องเอ้ย
ฟักทอง
เลยเศร้านี่ซะก่อน
ฟักทองอร่อยที่สุด
จ้า
กินหนึ่งหมักอือซะก่อน
หนึ่งมันม่วงค่ะอุ้ยมันค่ะสมชื่อแซ่บ
หนึ่งมันม่วง
ลูกชิ้นก็แซ่บอยู่ลูกชิ้นยายบุญกอง
จ้า ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นหมู
ของนางบุญกอง
ลูกชิ้นเนื้อ
มาจ้ามามากินน้ำกันลูกชิ้นก็มี
พี่น้อง จ้า
ฟักทองมันม่วง
นี่แหละพี่น้อง
มันม่วงก็มี
สายลุยเฮาบ่แม่นธรรมดาเด้
เฮ็ดแล้วก็กินซั่นตัว บ่แม่นหยังเด้สายลุยก็ได้ลุยทุกอย่างเด้เฮ็ดแล้วก็กินเอาแต่ตายเป็นคือกันเด้
อืม ลุยเฮ็ดงาน
กินกะลุยคือ
อ่าร่วมด้วย
ลุยกินเอาแต่ตายเป็น
กันจ้า กินกับสมชื่อสายลุยแม่นบ่
มื้อนี้ก็ถือว่า อ่าลงแขกเนาะลงแขกมา
จ้า
จ้า
ทำความสะอาดซอยพี่น้อง
กินกะลุยคือกันจ้า
จ้ะ
มาทำความสะอาดให้หัวหน้าเพิ่น
มาทำความสะอาด จ้ะ
บ้านท่านนายกนี่ล่ะ
คันสิเฮ็ดผู้เดียวก็บ่ไหวพี่น้องเอ้ยอันก็บ่ได้กว้างได้ขวางอีหยังดอก
บ่ไหว
แต่ว่ากำลังบ่ดี
บ่ไหวชอบหมู่ชอบเพื่อนซื้อดอกหัวหน้าก็ได้
อืมเอิ้นหมู่เอิ้นพวกมาซอย จังม่วนเฮ็ดแต่เจ้าของ
บ่พบปะโดนแล้วหัวหน้าเพิ่นก็เลยเอิ้นสักตัว
อ่าบ่ได้เห็นกันโดนแล้วเนาะ
เมียน
อืมประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันงานใหม่
บ่ได้ร่วมทีมกันโดนจ้า
บ่ได้ร่วมทีมจ้า
เนาะอ่าไปแล้วค่ะ
จ้า บ๊ายบายค่ะ